สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับลุงธงป้าแต๋นอีกคือเก่าครับ พี่น้องในเสาร์วันที่ สิบสอง สิงหาคมหกห้าครับ อยู่ที่ป่าน้องเมฆครับ ไปเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้สิหมานบ่ครับพี่น้อง ไปกันครับ
ไปจ้าไปเบิ่งว่าลุงธงเพิ่นสิมานเฮ็ดหยังสิพ้อเฮ็ดหยังแหน่จ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า
เอาแล้วเอาแล้วพอแล้วครับดอกแรกแห่งมันครับเห็ดกอครับ
ดอกแรกแหงมานจ้าเช้ามื้อนี้ จุ่มงามๆเลยจ้า แค่ค่ะแค่ค่ะโอ้ยหางเลย
เบิ่งครับพี่น้อง ซ่อนเห็ดมันปูครับ ปูนครับ
มีแต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
เต็มเลยครับพี่น้อง
ยามเมื่อมาเก็บเอาบ่เว้ย
นะครับไปอีกแล้วครับ เห็ดไข่ดงครับ นะครับจุ่มหนึ่ง ดอกงามๆครับ
อันเด้อจ้าพี่น้องพอเฮ็ดปวกอะ พอเฮ็ดปวกเด้อจ้า นี่จ้ะ ดอกเดียวจ้ะ
ปล่อยแล้วครับ เห็ดผึ่งไข่ครับ
เอา
ครับพออีกแล้วครับ เห็ดแดงหนาครับ
ดอกงามๆจ้า
พออีกแล้วครับ เห็ดแดงหนาครับ พออีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดแดงหนาแล้วครับจุ่มๆงามๆครับ อ๋อครับพี่น้องเห็ดเผิ่งไข่ครับ โอ้ยยังแข็งอยู่พี่น้อง เอาได้อยู่ครับ
พอได้อยู่จ้า พอเฮ็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง เฮ็ดแดงหนาเด้อจ้ะดอกงามอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ไปจ้ะหารอยอีกจ้ะ พอเฮ็ดแดงหนาเด้อจ้ะ จ้ะ เฮ็ดหยังลุงธง
เห็ดแดงกอครับ จุ่มงามๆครับ
เฮ็ดแดงกอจ้า
เห็ดผึ่งไข่ครับ
มาแล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งลุงธงเพิ่นสิมานเฮ็ดหยังเด้อจ้าเบิ่งเด้อ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เห็ดปวกครับ ดอกใหญ่ๆครับ อุ้ย
มานเฮ็ดปวกแล้วจ้า จะจุ่มงามๆเลยจ้า
งามครับ
งามขนาดค่ะ จ้ะ
ครับ
จ้ะ อู้งามขนาดเด้อจ้ะพี่น้องพวกแน่พูน พูนจ้ะ จะดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
พุกแล้วครับวันนี้
กำลังสิพากันหา ทางเมื่อแล้วจ้ะ กำลังสิอวยเมื่อจ้ะ มาพอเฮ็ดปวกพอดีเลยจ้ะ จ้ะ
มันครับมัน
อุ้ยงามขนาดเลยจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ
จ้ะ
นี่ครับ
ใส่กระตาลุงทง เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเรายุ่มนี่ก่อนครับ
มันจ้ะ มันบัดไก่สีเมื่อเด้อจ้ะย่างจนขาเมื่อย <laughs> ขาหลางแล้วจ้ะย่างจนเมื่อยแล้ว
เด้อพี่น้องมาเก็บน้ำกันครับ
จ้ะ
เก็บมวนแห้งพี่น้องเบิ้งครับเบิ้ง
เฮ็ดปัวจ้ะเฮ็ดปวก ไปอีกลุงทง
นี่ อันนี้ครับอันนี้ นี่ครับยังเหลืออีกอยู่ครับ
จ้ะ จ้ะ เอ้ย
จุ่มใหญ่ๆครับ
จ้ะ
มันมันมัน โอ้ยหักเลย
บ่ได้ขาบ่
เอาให้มันเป็นเสือน้ำแน่
จูมแหลมงามขนาดจ้ะพี่น้อง อื้อ รุ่นรุ่นจะรุ่น ยันขาโอ้ได้ขานำจ้ะ
เดี๋ยวมันหักก็เอาไว้เป็นเสื้อครับ
คุณจ้ะ อุ้ย คุณจ้ะพี่น้อง
ครับผม เอาอีกครับเอาอีกครับ
ไปจ้ะ คุณจ้ะพี่น้อง
ครับ
ทางนี้สี่จูมเด้อจ้ะ แบบงามเลยจ้ะผุนครับยาวเลยจ้ะ มันบัดไก่สีออกเมื่อแล้วจ้ะ
กำลังพอครับในรอบปีนี้ครับ
โชว์อีกนะลุงทง
ครับ
จ้ะ
หาไปเบิ้งมีมูลบ่
หาอยู่
มืออื่นสิได้มาเบิ้งแหน่มืออื่นนี่ เกิดบ่ทันเบิดมั่ง
ไปจ้ะ หาต่ออีกจ้า คุณจ้าพี่น้อง งามบ่จ้า
พออีกแล้วครับ นี่ครับ เห็ดปวกกำพร้าครับ
เบิ่งเด้อจ้าลุงโทงเพิ่นพอเฮ็ดอีหยังอีกจ้า เพิ่นนั่งเฝ้าทาแล้วจ้า เฮ็ดหยังอ่ะลุงทอง
เห็ดผึ่งขาไล่ครับ
อ่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งนะจ้ะ
ครับ
จ้ะเฮ็ดเพิ่งข้าวลายจ้ะ ไปจ้ะรอเบิ่งอีกจ้า พอแล้วจ้าเฮ็ดปวกอีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยหางใหม่มันหลายเด้อจ้ะ จิ้มกันยากสิได้ค้านบ่วุ้นนี่จ้ะ โอ้ยบ่ได้หอดขาเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง บ่ได้ขามันเลย
มันอีกแล้วครับมันอีกแล้วครับ
มาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
มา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 
เฮ็ดปวกจ้ะ
มันอีกแล้วครับ
อู้ค่ะ
เฮ้ย
จุ่มใหญ่จ้า อู้จ้ะ
มันอีกแล้วครับพี่น้อง
มันจ้ะมัน
มันตอนสิกลับครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
จ้ะ พี่น้อง เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวกพี่น้องพุ่นจ้ะ
ดอกงามๆครับ
ปวกจ้า อุ้ยพี่น้องพุ่น
ซ่อนเด้ พี่น้องเอ้ย
มาเด้อจ้ามาเก็บน้ำกันมาเด้อจ้า จ้า
ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ พุ่นน่ะ
จ้าพี่น้อง
ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ
อุ้ย
โอ้ย
อ่อนซ่อน
ดอกนี่
กำลังงามเลยเด้อจ้าพุ่น
แห้ง
เออเฮียเราลุงถงเอ้ย
คนเก็บก็ตื่นเต้นเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
โดนๆสิพอเทื่อนึงครับ
โดนโดนสิพอจะย่างจนเมื่อยแล้วจ้ะ
ในรอบปีครับ
จ้ะ
หมู่นี่หมู่ใหญ่กว่าหมู่มังหันนี่ครับ
โชว์ในลุงธง
นะครับพี่น้อง
จ้ะ
พี่ครับยังเหลืออยู่ครับ
จะไปเบิ่งอีกจ้ะ พุ่นจ้ะ
มามา
อุ้ยพี่น้องเอ้ย
พ่นนี่พี่น้อง
พุ่น
โอ้ยหักเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ย
รุดใหม่รุดมือไปเบิดละ
หัว หัวหักออกจากอัน โอ
โอ้้ย
ยอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย
มันซ่อนเด็ดหลายพี่น้อง
โอ้ย
คนเก็บก็ตื่นเต้นน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
คนเก็บก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ย่างเมื่อยๆมาแล้วมาพอเฮ็ดปวกเด้อจ้าบัดนี้โอ้ยมีแห้งแล้วล่ะ มีแห้งยาวเลยพี่น้องเอ้ย
ย่าง ย่างจน ขาลอยพี่น้อง
จะสิพากันส่วนกันเมื่อแล้วจ้ะ พอดีก็มาพอเฮ็ดปวกหมู่ที่สองอีกจ้ะ โอ้ย
ดอกงามครับดอกงาม
จ้ะ
นี่ครับ เบิ้งครับเดี๋ยวสองหมู่ครับ
จ้ะ
สีเครื่องตาแหละครับ มามาอีกมาอีกพี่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 
ไปจ้ะ
พี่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  เฮ้ย
มือกล่องกับมือสั่นแล้วล่ะจ้ะ
เฮ้ยจุ่มนี่
มือกล่องกับมือสั่นจ้ะ โอ
เก็บหมูเดียวได้แกง้ครับพี่น้อง
ยพี่น้อง
เก็บหมูเดียวได้แกงเลยครับนี่
จ้ะ
เบิ้งครับ
มันจะพี่น้อง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยานค่ะ
ม่วนคัก
ยานบ่ได้ค้ามันนำจ้ะพี่น้อง
ม่วนคักพี่น้องเอ้ย
มือกล่องกระหลุนแห้งจ้ะ พูดจ้ะ
ว่าแม่นสิบ่ได้เฮ็ดล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ นี่ครับ
มือกล่องกระหลุนจ้ะ
นี่ สวยๆครับ
จ้ะ
มาครับเหลืออีก
ไปไปจ้ะ
อ้อมโพ้นครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องย่างอ้อมโพ้นครับ โอ้ย หมดก็อยากพ่อหมดเอ้าขอ ขอในเด้อครับหมดเอ้ย
พุ่นจ้ะ
หยาดกันกินนั่นแหละ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
มาขอออกก่อน
หมานหมานบัดสิเมื่อเลยจ้ะพี่น้อง
หมานครับ นี่ครับนี่ครับ
อือ หอมโพ่นจ้ะ
อ้อมโพ่นเลยครับหมูนี่
โอ้ใบไม้กระบังพี่น้องบ่เห็น
โอ้จุ่มงามๆพี่น้อง
โชว์แน่ลุงทง
ครับ
พูดจ้ะ อุ้ย
เบิ่งที่ครับเก็บเห็ดสองตาครับพี่น้อง โอ้อัน
สอง
เก็บเห็ดสองโมครับ
เก็บเห็ดสองหมู่สองโพนเด้อจ้ะ
บ่วิทย์บ่จือเลยครับบ่เห็ดหลาย
ตื่นเต้นจ้ะตื่นเต้นผู้เพิ่นเก็บเพิ่นตื่นเต้นจ้ะ
โอ้
มือกล่องก็มือสั่นจ้ะพอเฮ็ด ไปจ้าหาต่ออีกจ้ะบ่สิพอ สิพอสิมานอีกบ่จ้ะ
ไปครับ
ไปจ้ะ
พาพี่พาน้องหารอเบิ่งไม้ครับ พออีกให้แม่แม่จะคน นี่แหละครับพี่น้องเห็ดละโงกขาวครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คนละเครื่องเด้อจ้ะ
แบ่งกันก้นเครื่องครับ
คนเครื่องจ้า จ้ะ
ไปครับเลาะเบิ่ง อีกครับ
ไปจ้า จ้ะ
ปล่อยแล้วครับ ขาวดินครับ
เสียไปขางหนึงเด้อจ้ะ ไปจ้ะ
ครับผม จะได้พาพี่พาน้อง ออกเมื่อแล้วครับ ยางจนปากแตกเลยครับพี่น้อง มาสรุปยอดเห็ดกันครับ
ไปเบิ่งกันจ้าว่าสิได้เฮ็ดหลายปานใดจ้ะ
หมันอยู่ครับที่เน้นๆก็คือเห็ดปวกครับมื้อนี้
เห็ดปวกจ้านี่เห็ดปวกมื้อนี้จ้า
หมันอยู่ครับ
มานเห็ดปวกเด้อจ้ามื้อนี้ ไปจ้าลุงธงเพิ่นสิพาพี่พาน้อง ลากลับบ้านจ้ะ
มากับบ้านแล้วครับฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องน้องใหม่ในเด้อครับ ช่องลุงธงป้าแต๋นครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ป้านาอา พี่พี่น้องๆติดตามในเด้อครับ คลิปน้องใหม่ครับ
ฝาก
สสวัสดีครับ
ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ กันในเด้อจ้าช่องน้องใหม่จ้ะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยเด้อจ้า ไปจ้าสิท่าหาทาง สิอวยเมื่อแล้วจ้าบัดนี้ สวยเติบแล้วจ้า <laughs> รอชมคลิป ใหม่ต่อไปเด้อจ้า ไปจ้าสิกลับบ้านแล้วจ้า